ชายอะไรชายซีก็ชอบใช่ไหมลูก ชายซีชอบแปรงโคนแล้วลูกอะ โอ้โหเก่งจังเลยแม่ก็ทอดเอาไหมแม่ก็ทอดแปรงไหมลูก แม่ก็ทอดแปรงอีกไหมลูก อืมแม่ก็ทอดแปรงอีกไหม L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  โอ้โห ถูกใจ L ถูกใจลูกอะ อือหือไปไหนลูกพี่ซีไปไหนลูก พี่ซีหางอฝากเงินเรียกเงินเรียกทองให้แม่ใช่ไหมลูก อืมแม่ก็ทอดแม่ก็ทอดห่วงแม่ก็ทอดก็ห่วง คนเก่งของแม่ลูกอะ โอ้ยดูสิโอ้ยพุงสวยจังเลยเนี่ยสบายใจเลยลูกนะ สบายใจนอนอ้าซ่าเลยลูกนะอืม อ้าซ่าเลยกระดิกหางดิกดิกกระดิกหางดิกดิก พี่เอกับพี่แอลแอลทำอะไรกันคะลูก นอนตากแดดเลยลูก แอลแอลนอนตากแดด พี่เอเหรอลูกพี่เอทำความสะอาดตัวเองคนหล่อนะเนี่ย คนหล่อทำความสะอาดตัวเองบ่อยมาก แอลแอลอะลูกแอลแอลก็หล่อเหมือนกัน น่ารักจังเลยนะลูกนะ พี่เอก็น่ารักมากอุ้ยมาถูแม่ทำไมลูก น่ารักจังเลยคนเก่งของแม่ พี่แอลลูก พี่แอลเป็นอะไรลูก พี่แอลก็คนเก่งโอ้โหน่ารักจังเลยลูก น่ารักมากอุ้ยดูแลกันใหญ่เลยลูกน่ารักแต่ก็พี่น้องกันนะลูกนะ อันนี้ใครคะอันนี้ใครคะ ใครเอ่ยแม่ดูก้นสิแม่ดูก้นสิใครอ๋อ L L แม่ต้องดูก้นนั้นถ้าดูหน้าจำไม่ได้เลยหน้าเหมือนกันทุกคนเลยใช่ไหมลูก อืม L L อยู่บ้านเหรอวันเนี้ยไม่ไปเที่ยวไหนเหรอลูก ไปเที่ยวไหนไหมไม่ไป นอน เดี๋ยวลูกเหรอ อาจารย์เอ อา อาจารย์เอแม่จ้าเอแล้ว นอนไปเลยลูกนอนไปเลยนะ